ขอกราบสวัสดีกันผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเกม Apex Legends นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ได้ทำการโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ คือคลิปอะมันบอกว่าเล่นครั้งแรกเว้ยแต่ว่าคือแบบผมเล่นมาหลายครั้งแล้วไง เฮ้ยคือไม่ได้หลายครั้งเลยคือ หลายรอบนะครับ ประมาณ ห้าหก รอบได้นะ แต่ว่าคือแบบผมคือยังเล่นไม่ไม่ค่อยได้อะเออนะครับ คือยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เกมแบบนี้แบบปืนกระสุนปืนมันเชื่อมต่อกับอันนี้นะ มันใช้กับอันนี้นะ อะไรแบบนี้ คือผมยังไม่ได้รู้คอนเซ็ปต์เกม ให้มันแบบเยอะมากกว่านี้ไงนะครับ ผมก็เลยอยากลองมาเล่นแบบ ครั้งแรกให้ทุกคนดู คือแบบเล่นประมาณแรกๆอ่ะ ให้ทุกคนดูว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงว่าอะไรแบบเนี้ยเออนะครับ โอเคกดไป นะ เออ คลิปต่อไปก็ จะมีคลิปก่อนแบบปรับ Apex Legends แบบร้อยเฟรมขึ้นให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่า บางคนน่ะที่โหลดมา เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบคอมสเปคสูงไงใช่ปะเออ แล้วแบบคอมสเปคต่ำที่แบบอยากเล่นนะครับ แล้วมันเป็นเกมฟรีด้วยนะ แต่ว่ามันมีอาการหน่วงหรือมีอาการกระตุกอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะมาสอนตั้งค่าและปรับให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าแบบมันต้องปรับยังไง โอเค นะครับ
I cannot
เฮ้ยมันเอา เป็นตัว หุ่นยนต์ว่ะ เฮ้ยเคเคกว่านี้ โอเคครับ ถึงคิวผมละ ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้นะฮะ
We're in this together. Remember that.
ตัวนี้คือผมใช้บ่อยที่สุดอะโอเค มา โอ้ย ไม่ได้แคสเกมนาน รู้สึกแบบหลอนๆไงไม่รู้อ่ะ
This is your champion.
โอเคครับ คือผมไม่เคยเล่นได้ที่หนึ่งเลยนะ ห้าหกรอบที่ผมเล่นมาเนี่ย เออ
Good. I'm the jump master.
มาแล้ว
This might be a good place. Gonna go check out over there.
กด เอฟ หนึ่ง
Sounds fun. Heard that.
เอาความจริงนะผมได้เล่นบนกอยไปแล้วเว้ย แต่ว่าบนกอยผมรู้สึกแบบ มัน มันไม่ถนัดเลยอะ
Enemy over there.
โอเค ลง ตรงนี้แล้วกัน
Get ready. Moving up.
แวบ
Let's go this way. Never mind.
Going to explore over there.
ลงแล้วจ้า มา
Contact.
โอ้โห ลงมาก็เจอคนเลย อาม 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 ปืนคนอยู่ไหน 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 เฮ้ย เนี่ยเจอ
Look at that.
เฮ้ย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 อ้อ อะไรกันเนี่ย โอ้ ไวเกิน ดีงามพระรามแปด เดี๋ยวรีบลงดีกว่า
Enough lying around. We dropping.
เอ้าวันนี้ผมมากับเพื่อนสองคนเหรอ แวบมาและจ้า โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้อะไรอะ
Extra supplies over here.
เดี๋ยวเข้าเข้าไปฟาร์มของข้างในดีกว่า อืม เอา กดมั่วไปหมด
Next ring's far.
ผมยังเก็บของไม่ไวนะครับ เฮ้ย มันยิงได้ปะวะ เฮ้ย เจอคนเจอคน
First blood. Good thing it's not us.
ข้างบนปะเนี่ย ยิงยากมากอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนดาวเพื่อนดาว เฮ้ยอย่างเยอะ เฮ้ยเฮ้ย
Taking fire.
โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ bye